ทำความเคารพผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ หมดแถว ตรง ตรงหน้าประหยัด ยกอก เอิบ เอามือลง
เพื่อนข้าราชการทหารทุกนาย วันนี้ที่ผมมาพบท่าน ในฐานะผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ที่เป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือ เพื่อมาบอกให้ท่านตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่พวกเรามีต่อประเทศและพี่น้องประชาชน จากเหตุการณ์สถานการณ์ กรณีพิพาทที่ชายแดน ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ที่พวกเราทราบดี รัฐบาลมีความมุ่งมั่น ที่จะใช้สันติภาพในการเจรจา ในการใช้กฎหมายและข้อบังคับระหว่างประเทศ ในฐานะหน่วยกำลังรบหลักที่มีหน้าที่เตรียมกำลัง เราสามารถส่งผ่านกำลังในการจัดตั้งกองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกล ปฏิบัติการการป้องกันเชิงรุกตามแนวทางการใช้กำลังของกองทัพเรือ เราจะเป็นหน่วยกำลังที่รัฐบาล สามารถนำกำลังนี้ ส่งผลให้เกิดการเจรจาโดยสันติ กองเรือปฏิบัติการเฉพาะกิจระยะไกล ได้รับการฝึกฝนทั้งภายในประเทศ และฝึกร่วมกับต่างประเทศ ทั้งการฝึกคอปโป การฝึกบลูสไตร์รวมถึงการฝึกพาสเซกกับประเทศต่างๆ พวกเรามีประสบการณ์ มีขีดความสามารถ หากกองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกล ที่ประกอบไปด้วยหมวดเรือโจมตี มีขีดความสามารถในการคุ้มครอง รักษาเส้นทางคมนาคมทางทะเล คุ้มครองเรือสินค้าเรือประมง สามารถปฏิบัติ ปฏิเสธการใช้ทะเลของฝ่ายตรงข้าม มีขีดความสามารถ ที่จะไล่ล่าทำลายโจมตี กำลังของฝ่ายตรงข้าม หมวดเรือปฏิบัติการยุทธเทินน้ำเทินบก มีขีดความสามารถที่จะส่งกำลัง ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หน่วยกำลังรบยกพลขึ้นบก เพื่อทำการยุทธบรรจบกับหน่วยกำลังทางบกได้ ขีดความสามารถต่างๆเหล่านี้ จะเป็นเครื่องมือให้รัฐบาล ใช้ในการเจรจาต่อรอง ผม มาเน้น ให้กองเรือปฏิบัติการเฉพาะกิจระยะไกล ซึ่งจะประกอบไปด้วย เสนาธิการรบ ที่จะต้องทำการวางแผนโดยละเอียด ทั้ง N1 N2 N3 N4 N5 ทั้งหมดที่เราได้รับการฝึกมา ในปัจจุบันเราจะเตรียมกำลัง เพื่อไปใช้กำลัง ไม่ใช่เพื่อการฝึก เช่นเดียวกันกับผู้บัญชาการกองเรือ ผู้บังคับการเรือทุกคน ที่จะต้อง ไปดูแลกำลังพล ให้มีความพร้อม ไปดูแลเรือ อาวุธยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อม กองบิน และหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ เช่นเดียวกัน ขีดความสามารถของพวกเราจะเพิ่มขึ้น เมื่อพวกเรามีความพร้อม หากมีการสั่งการ จากหน่วยเหนือ หน่วยกำลังรบนี้ต้องสามารถปฏิบัติได้ทันที ด้วยขีดความสามารถที่เรามี ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากำลังพลทุกนาย จะได้ตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของพวกเรา เวลา ที่มีในการเตรียมการ ขอให้ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ ให้มีความพร้อมสูงสุดที่จะออกปฏิบัติหน้าที่ เมื่อมีการสั่งการ สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อานุภาพ ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของฐานเรือ เดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้กำลังพลทุกนาย มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้กับประเทศและพี่น้องประชาชนต่อไป ขอบคุณครับ
ทำความเคารพผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ตรงหน้าพยาน ยกอกเอ๊บ เอามือลง
หน้าที่ความรับผิดชอบของผบกคที่จะเตรียมการให้พร้อมนะครับ กองเรือและ ส่วนเสนาธิการรบนะครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว คุณจะต้องมาวางแผนโดยละเอียดนะครับ มันผิดพลาดไม่ได้ ถ้าผิดพลาด มันคือศักดิ์ศรีของประเทศ กำลังพลของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้น เตรียมการให้พร้อม พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่โดยทันที ครับเมื่อมีการสั่งการ จะออกเรือเป็นกองเรือได้ ขอบคุณทุกคนนะ สัญญาณพร้อมนะครับพร้อมครับ กองบินนะ ครับขอบคุณทุกคนนะ สัญญาณพร้อมนะครับ